เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงที่ 3 ของทางรายการนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกันกับทางคุณไพจิตร ศรีวรขานค่ะสสนครพนมพรรคเพื่อไทยนะคะถึงแนวโน้มในการเลือกตั้งนะคะกับพื้นที่ภาคอีสานละค่ะหลังจากที่พรรครวมชาติพัฒนานะคะกับพรรคเพื่อแผ่นดินนั้นได้ประกาศชัดเอาไว้ค่ะว่าเป้าหมายพื้นที่การเลือกตั้งทั้งหมดนั้นจะอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในประเด็นความเคลื่อนไหวในพื้นที่ภาคอีสานนั้นคุณไพจิตรเองมองว่าอย่างไรนะคะก็คงจะได้มีการตรวจสอบประเด็นนี้กันละค่ะและตอนนี้คุณไพจิตรนั้นอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบุญระดมผมไพจิตร ศรีวรขานครับ
ค่ะคุณไพจิตรคะมองเรื่องของการรวมพรรคนะคะระหว่างพรรครวมชาติพัฒนากับพรรคเพื่อแผ่นดินว่าจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ก็เป็นการเตรียมการเลือกตั้งในอีสานเหมือนกับทุกๆครั้งนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการรวมผู้รวมคน ที่ จะต้องไปสู้กันกับพรรค ไทยรักไทยพลังประชาชน
ค่ะ
ที่สุดของวันนี้ก็คือเป็นพรรคเพื่อไทยครับก็เป็น
ค่ะ
เหมือนสามรอบที่ได้สู้กันมาแล้วครับ
อืม
ถ้ากลุ่มคนก็อยู่ในลักษณะทำนองเดียวกันแต่วันนี้ค่อนข้างชัดเจนขึ้นกลุ่มที่รวมกันวันนี้ที่ ว่าเป็นเพื่อแผ่นดินกับพรรค
ค่ะ
ร
รวมชาติพัฒนาค่ะ
วมใจไทยชาติรวมชาติพัฒนาเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เป็นรัฐบาลอยู่วันนี้สนับสนุนคุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะทำหน้าที่เพื่อที่จะชิงที่นั่งแล้วก็มาร่วมตั้ง
อืม
รัฐบาลกันอีกรอบและทำนองนั้นครับแต่ในอีสานพอประชาธิปัตย์รู้ว่าตัวเองคงสู้ลำบาก
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็เปลี่ยนผู้คนลงมาสู้กับพรรคเพื่อไทย คราวนี้ก็จะมีพรรค
ค่ะ
ภูมิใจไทยแล้วก็พรรค
อืม
รวมใจไทยชาติพัฒนาเนี่ยบวกเพื่อแผ่นดินเนี่ยนะครับซึ่งเปลี่ยนเป็นพรรคใหม่เป็นชื่อใหม่ก็อยู่กลุ่มคนเดิมครับ
ค่ะ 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 ทั้งตัวคุณไพจิตรเองเนี่ยนะคะมองว่าการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะคะหนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าก็จะ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะพิสูจน์ จิตใจของพี่น้องประชาชนคนภาคอีสานนะครับ
ค่ะ
ว่าได้เข้าใจ การเมืองกลุ่มการเมืองนักการเมือง
อืม
ขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้ง ซึ่งผมเนี่ยเท่าที่อยู่ในวงการเมืองมา 25 ปีนี่ผมก็เชื่อว่าประชาชนได้ ตาสว่างและเข้าใจสถานการณ์ทางการเมืองยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับวันนี้น่าจะเป็นบทสรุปที่ จะตอบให้กับ บรรดานักการเมืองที่พออยากได้อำนาจก็บอกอย่างหนึ่ง
อืม
พอมีอำนาจแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
จะได้เป็นบทสรุปให้กับ
ค่ะ
พรรคการเมืองนักการเมืองที่ ยังไม่ เข้าใจว่าประชาชน ได้พัฒนาเป็นครับ
อืม ค่ะ การเลือกตั้งหนนี้เนี่ยนะคะในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยดูจะเข้มข้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาไหมคะเพราะว่าจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างภูมิใจไทยเพื่อไทยและก็พรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนะคะ
ก็คราวนี้เขาชัดขึ้นนะ
ค่ะ
ชัด ปลายอะไรมาแข่งกันมากขึ้นซึ่งจะแตกต่างกับครั้งก่อน ครั้งก่อนนโยบายเขาจะไม่ชัดคราวนี้เขาก็มีนโยบาย
อืม
ที่จะ ให้ประชาชนได้เลือกนะ
ค่ะ
มากขึ้นนะครับนอกจากเรื่องของตัวบุคคล เขาก็ยังจะเอานโยบายมาแข่งแล้ว เป็นบทพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าถ้าเลือกเขากลุ่มเขาไปเขาก็จะไปเป็น
อืม
รัฐบาล
ค่ะ
เคียงข้างกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบริหารประเทศมาแล้ว2 ปีเศษ
อืม
ผล ขณะเดียวกันถ้าเลือก เพื่อไทยเราก็บอกว่า เราก็จะไปทำตามแนวเราที่เคยทำมาแล้ว
อืม
เป็นไทยรักไทยเมื่อเป็นพลังประชาชน
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในการเลือกตั้งหนนี้เนี่ยนะคะอย่างพรรคภูมิใจไทยเองก็ประกาศสู้ศึกเต็มที่เนี่ยนะคะและยังมีการผนึกกำลังกันระหว่างพรรครวมชาติพัฒนากับพรรคเพื่อแผ่นดินอีกเนี่ยนะคะมันจะไปกระทบฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยที่มีอยู่เดิมไหมคะ
ครับครับ ครับ ก็เขาก็จัดกลุ่มกันชัดแล้วนี่ครับ อย่าไปทำให้สับสนมากกว่านี้เลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เพียงแต่ว่าจะมีพรรคใหม่ขึ้นมาแชร์ตลาดกันบ้าง
ค่ะ
ในภาคอื่นๆแต่ในอีสานน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ
อืม
สู้กันก็คือระหว่างเพื่อ ไทยกับพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
แล้วก็เพื่อแผ่นดินรวมชาติพัฒนานะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าจะมีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆนี่แหละครับ
ค่ะคือดูเหมือนว่าคุณไพจิตรเองก็มองว่าเนี่ยนะคะความเคลื่อนไหวของทั้งสองพรรคนี้ก็คงจะไม่ส่งผลอะไรกับพรรคเพื่อไทยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
แฟนใครแฟนมันครับตลาดก็มีอยู่แล้วเป็นส่วนที่จำกัด
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แผ่นดินเขาก็รักษา ฐานของเพื่อแผ่นดิน
อืม
รวมชาติพัฒนาเขารักษารวมชาติพัฒนาเพียงแต่ว่าพอรวมกัน2พรรคเนี่ยก็จะมีพื้นที่สสบวกกันเข้าไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแทนที่จะได้ ประมาณสัก10 เศษมันก็จะเป็น20
อืม
ถึง 30อะไรทำนองนั้นครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะดูเหมือนว่ามันจะเป็นตัวตัดสินหลักเลยทีเดียวล่ะสำหรับในการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเพราะว่าจะเป็น เสียงของสสจำนวนมากนะคะพรรคเพื่อไทยนี่กะเอาไว้สักเท่าไหร่คะสำหรับการเลือกตั้งหนนี้นะคะ
ก็พยายามที่อยากจะได้เสียงที่เคยได้ทั้งหมดนะครับ ที่เคยได้ทั้งหมดในการเลือกตั้งที่ผ่านมา230 แล้วก็ในอีสานประมาณสัก100 ต้นๆนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทีนี้ที่หายไปในอีสานประมาณสัก20เศษๆนะครับ เราก็อยากได้ส่วนนั้นคืนทั้งหมดนะครับเลยตั้งใจคัดคนลง
อืม
ให้ทดแทนในส่วนที่
ค่ะ
ได้ย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทย
อืม
นะครับ
ค่ะ
เราก็หวังว่าส่วนที่เป็นพรรคเพื่อแผ่นดิน ที่เมื่อเขาได้ไปร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยความเป็นพรรคเพื่อแผ่นดินเมื่อก่อนได้เครดิตว่า จะไปช่วยท่านทักษิณเอาท่านทักษิณกลับบ้านเนี่ยก็มีความชัดเจนขึ้นเมื่อประชาชนได้พิสูจน์ว่าเมื่อเขา
อืม
มีอำนาจแล้วเขาก็ไม่ได้ไปช่วยจริง ก็จะได้เครดิตส่วนนี้ได้สสส่วนนี้เข้ามาบ้างนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าจะได้พื้นที่ในส่วนที่เป็นของ
ค่ะ อืม ค่ะ
ภูมิใจไทยที่ย้ายไป
อืม
แล้วได้ในส่วนที่เป็นเพื่อแผ่นดินในส่วนที่เคย บอกคนอีสานไว้ว่าจะมารวมกับพรรค พลังประชาชนเล่าท่านทักษิณกลับ แต่ท้ายสุดเขาก็กลับไปเอา
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์ มาเป็นนายกนะครับช่วง2
อืม
ปีหลังนี้ก็ชัดเจนขึ้น
ค่ะ คือในการเลือกตั้งหนนี้เนี่ยนะคะทางพรรคเพื่อไทยเองก็จะชูประเด็นนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะกับการนำคุณทักษิณกลับบ้าน
ก็เราต้องการสะท้อนให้เห็นถึงนโยบายที่จะอำคืนความสุขกับประชาชน นะครับเป็นหลักอยู่เช่นเดียวกันควบคู่ไปทางการเมืองในการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ความเป็นธรรมและให้โอกาสท่านทักษิณได้กลับมา เพื่อที่ใช้สมองสติปัญญาในการมาเป็นพลังในการฟื้นเศรษฐกิจของ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสองประเด็นใหญ่ๆครับที่เราตั้ง
ค่ะ ค่ะปิดท้าย
เราจะต้องชู
ค่ะปิดท้ายนิดนึง ค่ะคุณไพจิตรคะปิดท้ายนิดนึงนะคะว่าในส่วนของฐานเสียงคนเสื้อแดงเองเนี่ยนะคะจะช่วยทำให้คะแนนของพรรคเพื่อไทยในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะคะดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ครับ ก็เสื้อแดงนี่เป็นพลังโหวตโนเมื่อเราเลือกตั้งพลังประชาชน แล้วก็พัฒนามาเป็นนปช.
ค่ะ อืม
และค่อนข้างเข้มข้นขึ้น ก็น่าจะเป็นคนที่มีพลัง เหนือพรรคอื่นๆอยู่นะครับในเชิงแผนพันแท้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันเราก็หวังว่า เรายังได้จิตใจของคน ชั้นที่ยังไม่ต้องบูมากๆก็ยังเป็น คะแนนให้กับพรรคเพื่อไทยในอีสานอยู่ซึ่งจะต่างกับในหลายๆภาคนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นได้ในส่วนที่เป็นรากหญ้าของประชาชนและคนค้าคนขายในอีสาน
อืม
และก็ได้พลังคนชนบทคนเสื้อแดงที่รักชาติรักประชาธิปไตยเป็นสองส่วนนะครับ
ค่ะค่ะ
เราจะมีปัญหาในเมืองใหญ่ๆบ้าง
อืม
นะครับในนักเศรษฐกิจแต่ก็ไม่มากนะครับในเขต หนึ่งในเขตเทศบาลเมืองใหญ่ๆนี่ก็ อาจจะมี ของ
อืม
สีอื่นๆบ้างนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่แน่นอนครับ ไม่ใช่สีของภูมิใจไทย
อืม
นะครับอาจจะเป็นสีของประชาธิปัตย์ของอะไรด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม เอาละค่ะค่ะ
ซึ่งเราก็มั่นเราน่าจะ ได้ไม่น้อยกว่าเดิมที่เคยได้นะครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณไพจิตรค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะนั่นก็นะคะเป็นความเห็นนะคะของทางคุณไพจิตร ศรีวรขานและค่ะสสนครพนมของพรรคเพื่อไทยนะคะก็ชัดเจนกันไปแล้วค่ะว่าในส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นนะคะดูจะนะคะไม่ยี่หระแล้วค่ะกับความเคลื่อนไหวนะคะทั้งในส่วนพรรคภูมิใจไทยนะคะแล้วก็รวมไปถึงการควบรวมกันระหว่างพรรครวมชาติพัฒนากับพรรคเพื่อแผ่นดินแล้วค่ะโดยระบุว่านะคะในพื้นที่ภาคอีสานนั้นก็คงจะนะคะแฟนใครแฟนมันละค่ะไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะคะต่อพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดค่ะโดยพรรคเพื่อไทยนั้นก็ยังคงนะคะมั่นใจแหละค่ะว่าคะแนนเสียงนั้นนะคะคงจะได้ อยู่ในเกณฑ์นะคะ230 เสียงและในพื้นที่ภาคอีสานนั้นประมาณ100เสียงด้วยกันโดยจะชูนะคะประเด็นเรื่องการนำตัวคุณทักษิณกลับบ้านนะคะสู้ศึกในการเลือกตั้งหนนี้และรวมไปถึงนะคะฐานคะแนนเสียงของคนรากหญ้าซึ่งจะเป็นฐานคะแนนเสียงที่สำคัญสำหรับพรรคเพื่อไทยอีกด้วยค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ก็พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก